กองร้อยทหารพรานสวนสนามที่ 2 จำนวน 76 นาย จัดจากกรมทหารพรานที่ 42 โดยมีร้อยโทโกศลทองดี เป็นผู้บังคับกองร้อยสวนสนาม
สำหรับกองร้อยทหารพรานสวนสนามที่ 3 จำนวน 76 นาย จัดจากกรมทหารพรานที่ 43 โดยมีร้อยตรีนิติพงษ์ยิ่งยงศักดิ์เป็นผู้บังคับกองร้อยสวนสนาม
กองร้อยทหารพรานสวนสนามที่ 4 จำนวน 76 นาย จัดจากกรมทหารพรานที่ 44 โดยมีร้อยตรีสุภชัยพระสารเป็นผู้บังคับกองร้อยสวนสนาม
กองร้อยทหารพรานสวนสนามที่ 5 จำนวน 76 นาย จัดจากกรมทหารพรานที่ 45 โดยมีร้อยโทเปรมศักดิ์เทียมแสนเป็นผู้บังคับกองร้อยสวนสนาม
กองร้อยทหารพรานสวนสนามที่ 6 จำนวน 76 นาย จัดจากกรมทหารพรานที่ 46 โดยมีร้อยโทสุประชัยสอนสุภาเป็นผู้บังคับกองร้อยสวนสนาม
ครับสำหรับกองร้อยทหารพรานสวนสนามที่ 7 จำนวน 76 นาย จัดจากกรมทหารพรานที่ 47 โดยมีร้อยโทไมตรีบรรเจิดเลิศเป็นผู้บังคับกองร้อยสวนสนาม
กองร้อยทหารพรานสวนสนามที่ 8 จำนวน 76 นาย จัดจากกรมทหารพรานที่ 48 โดยมีร้อยโทสีมาพันธ์วิจิตรเป็นผู้บังคับกองร้อยสวนสนาม
กองร้อยทหารพรานสวนสนามที่ 9 จำนวน 76 นาย จัดจากกรมทหารพรานที่ 49 โดยมีร้อยโทธารานิโกรธาเป็นผู้บังคับกองร้อยสวนสนาม
กองร้อยทหารพรานสวนสนามที่ 10 จำนวน 76 นาย จัดจากหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 11 โดยมีร้อยเอกเกรียงไกรเกลิ่นกุลเป็นผู้บังคับกองร้อยสวนสนาม
กองร้อยทหารพรานสวนสนามที่ 11 จัดจากจำนวน 76 นาย จัดจากหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 22 โดยมีจ่าสิบเอกพิชัยศรีด่านจากเป็นผู้บังคับกองร้อยสวนสนาม
กองร้อยทหารพรานสวนสนามที่ 12 จำนวน 76 นาย จัดจากกรมทหารพรานที่ 33 โดยมีจ่าสิบเอกวรเดชชัยเดชะเป็นผู้บังคับกองร้อยสวนสนาม
และกองร้อยทหารพรานหญิงสวนสนามที่ 13 จำนวน 76 นาย จัดจากหมวดทหารพรานหญิง กรมทหารพรานที่ 41 49 และจากหมวดทหารพรานหญิง หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 11 22 และ 33 โดยมีร้อยเอกหญิง อัชรพันธ์ เทพเลื่อน เป็นผู้บังคับกองร้อยสวนสนาม